มาปิกนิกกันพี่น้องกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ตำแตงของเราผสมเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว มาสองคนสามคนกับสเน็ก มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ดูสเน็กได้อะไรกิน เอาใส่อันนี้ดูว่าเอาใส่
อ่ะ
นี่ไก่เอาจีวางไว้นี่เลยไก่ อืม มีปูอัด เนี่ยว่าจะทำไอ้สลัดโรสมันทำไม่ทัน มีถุงยางด้วย
อ๋อใช่ไหม
มากินข้าวกันดูบรรยากาศ หนาวสั่นดึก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  หนาวสั่นดึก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  มากินข้าวแล้วก็กลับ <laughs> โอ้ยเรือ มีสามคันเรือสาม เนี่ยปลาออกเลยพี่จีออกแล้วเหรอ
เนี่ยไม่ต้องเอาออกเยอะหรอก
อืม ถ้าไม่มีลมดิฟินเลยเนาะเน็กเนาะ แดดเยอะกว่าเมื่อวานนี่อีกแต่ว่า
แต่มีลม
อืม
โอ้ยไม่มีใครมาเลยแล้วนี้
ดูหงส์มันมาฟักไข่อยู่ตรงนู้นนะ กินเลยสเน็กแล้วก็มาเก็บกระเทียมป่าพี่น้อง มีหย่อมหนึ่งอีหย่อมตรงนั้นน่ะฝรั่งกำลังเก็บอยู่ ต้นงามงามเบิ่งนี่ เก็บให้พี่จีกินกับส้มตำ กินสดๆหอมอร่อย ดูดูหัวมันพี่น้องหัวมันเท่านี้ <laughs> อ่าสเน็กเจอกวาง นี่พี่น้อง ป่าที่นี้ไปเก็บป่าแรกมันจะใหญ่กว่านี้ แต่มันอยู่ไกลบ้านนี่ ไม่มี ไม่มีเพื่อนไปก็เลยไม่ได้ไป อันนี้ป่านี่มันอยู่ใกล้บ้านเดินมา เนาะค่ะเนาะ ได้พอแก่ขัดอยู่นี่จะกำนี่ ถ้าเอาไว้อาทิตย์หน้าหนูจะโตกว่านี้งามอยู่ เอาไปให้แกกินก่อนจักหน่อย <laughs> เลือกเอา เก็บไปนี่ได้กินแต่กระเทียมเลยพี่น้อง ฝรั่งก็เอาไปทำอะไรทุกพูดก็เขาก็ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจ ฝรั่งผู้หญิง ซึ่งมีอายุแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่าไป ทอดใส่น้ำมันเฮือไงก็จะเป็นอันนั่นหรอวะ กุ้ยช่ายหรอวะ ทอดใส่น้ำมันใส่แป้งกุ้ยช่ายหรอวะ ดูงามคักพี่น้อง ไหนอีกหย่อมหนึ่ง ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายอันนี้ถือถือมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่ง <laughs> นี่ อากาศดีอยู่พี่น้องแต่ว่าลมโอ้ไปนั่งกินข้าวหนาวสิตาย กินข้าวอิ่มก็เลยพากันเดิน มาหาเก็บผักกัน มาเอาหย่อมหน่อยหย่อมใหญ่ให้แกเก็บ <laughs> ให้ฝรั่งเก็บพี่น้อง หย่อมน้อยก็งามคือกัน นี่ได้กำหนึ่ง นี่กำลังงามๆอยู่พี่น้องยังไม่ค่อยใหญ่เต็มที่เลย เอาให้เกาะใหญ่ก่อนแล้วจะมาดูอีกรอบหน้า รอบหน้าเดี๋ยวจะมาดูอีก เสียงสเน็กเป่าแป๊ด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  นี่ นู่นเสียงสเน็กพี่น้องแล้วจะพาไปดูดอกเหลืองๆเด้อ บรรยากาศพี่จีไปนั่งตากแดดอยู่นู่นดูดอกอันนี้พี่น้องงามงาม ดอกเหลืองอารามเลยพี่น้อง <laughs> สเน็ก
เป่าอันนี้อยู่
<laughs>
เป่าไปกิ่งไม้ใบไม้
งามงาม